เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้า นาฬิกา ที่ห้องประชุมสาม ชั้นสาม อาคารอำนวยการ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเป็นการประชุมครั้งแรกประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถือเป็นครั้งแรกหลังได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้มีการมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อให้เกิดการบูรณาการทำงานร่วมกันให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า สำหรับการดำเนินการสถานการณ์โควิด สิบเก้า เบื้องต้น จะยึดถือการดำเนินการตามแนวทางของรัฐบาล และแนวทางเดิมที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คนก่อนหน้า ได้วางแนวทางไว้แล้วเป็นหลัก โดยเน้นย้ำการสร้างการรับรู้ที่เข้าใจง่ายแก่ประชาชน เพื่อให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนัก แต่ไม่ตระหนก